โอเคครับแบริ่งสี่สิบแปดร้านโจเกมพี่แว่นเจอละร้านที่มีโลโก้ GCA Gold
ใจเย็นใจ
นี่
โอ้โห ชัดเจนฮะ
โจเกมฮะอยู่ซอยอ่าแบริ่งสี่สิบแปด ใกล้ๆบ้านเลยแต่มันเข้ามาลึกนิดนึงนะเข้ามาลึกนิดนึงโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับจะไปรับตังค์ โอเคครับพี่แว่นมาร้านเกมโจเกมนะแถวแถวแบริ่งสี่สิบแปดใกล้ๆบ้านพี่แว่นนะขับรถหาร้านที่มีโลโก้ GCA Gold นะแล้วก็เจอนะมีป้าน่ารักคนหนึ่งเจ้าของร้าน คอยต้อนรับนะพี่แว่นเข้ามารับตังค์กันนะฮะแทนเข้ามาแล้วเดี๋ยวรับตังค์ก่อน เรื่องขายกุล สี่ พี ไปนะฮะ เมื่อกี้ตอนที่อยู่ที่บ้านนะฮะรับได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูนะอันนี้ก่อนรับ GCA Gold นะฮะพี่แว่นมีขายตัวไว้บ้าง ปึ๊บ กดรับก็ส่วนลดร้านเน็ตกับ วี พี นี่ศูนย์หมดเลยนะฮะก็ จะได้ตังค์แค่นี่ฮะ สิบ เอ็ม อ่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านนะฮะที่มี พี ซี แต่พี่แว่นไม่มีตังค์ซื้อไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
วี ไอพี
วี ไอพี อ่ะเดี๋ยวกดดูครับมันก็จะขึ้น นี่ฮะในช่องส่วนลดร้านเน็ต นี่ ปึ๊บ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 ส่วน วี พี ก็ศูนย์เพราะว่าพี่แว่นไม่ได้เติม นี่ฮะก็ตังก็ได้เพิ่มขึ้นมา จากเดิมสิบมั้งตอนนี้เป็นสิบเอ็ดนะพี่แว่นรักนะ น้องข้างทักพี่แว่นเนี่ยเล่นพอยแบงค์อยู่ <laughs> พอยแบงค์รู้สึกได้ปืนฟรีใช่ไหม
บาเลตอะไรเงี้ย
อ่าได้ Barrett ไม่ได้ไม่ได้ได้ Barrett นะ
ไม่
ผมไม่น่าไปเด็กจี
ไม่ไม่
โอเคครับนอกนอกจากไอ้ส่วนลดไอ้ส่วนลดค่าผ่านกลางก็จะมีไม่ใช่ค่าผ่านกลางมีค่าในหน้าผ่านกลางเป็นติดปาก อ่ามันก็จะมีตัว วี ไอ พี เดี๋ยวเดี๋ยวลองกดเข้าไปดู
เราได้
แล้วก็จะมีเล่นครบห้าแมตช์ต่อวันซึ่งของรางวัลแต่ละวันก็
เขาเปรี้ยวอ่ะ
แตกต่างกันนะฮะ จบเกม
ถามลูกหมดไม่ผมได้บาเลย
ก็จะได้เปิดการ์ดมากเพิ่มขึ้นหนึ่งใบ
อย่าอย่าได้
นะฮะ
อุ้ยสามสิบวันเลยเว้ย
นี่เดี๋ยวดูปึ๊บมันจะขึ้นนะ
กูอยากได้มั่ง
นี่ครับ
ไอ้ปืนมาโยนให้หน่อยดิ
บัวเต็ง บวกสอง
นี่เก็บปืนเหรอ เอาปืนมาเลยอ่ะกูจะฆ่าเลย
บัวเต็งบวกสอง
เฮ้ยเอาปืนไหม
ที่จริงมันสุ่มตั้งแต่
เหี้ยเท่าไหร่วะ
บวกหนึ่งถึงบวกแปดนะครับผม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ซื้อมา
ปีสองพันสิบห้า
ไม่ซื้อมาแล้ว
นะฮะอีกจุดหนึ่งก็คือแลกเปลี่ยนนักเตะนะฮะนี่แลกให้ดูปึ๊บสิบคน ตัดตัดตัดมันจะมีตัวเพิ่มมา
พี่แลกเดอะบอยไปด้วย
ฮะ ถุยนี่ฮะบวกหนึ่ง พี ซี
ครับ
ปกติถ้าเล่นที่บ้านเราก็จะมีแค่สามอัน ถ้ามี วี ไอ พี ก็จะเป็นสี่แต่นี่ถ้ามี วี ไอ พี จะเป็นห้าเลย
ใช่
นี่ก็จะมีเพิ่มไหมอันนี้เป็นของ พี ซี เป็นของร้านนะฮะ นี่ ได้ตัวอะไรมาไม่รู้ <laughs> เฮ้ย อุ้ยเอาเรื่องว่าหมื่นนึงยืนยันได้ตังหมื่นหนึ่ง ก็สำหรับใครที่ต้องการ ความเหนือชั้น <laughs> ความเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะฮะแล้วก็การเปิดการ์ดตัวมีให้ยืมนะฮะผมก็ต้องมาเล่นที่ร้านที่มีสัญลักษณ์ GCA Gold เท่านั้นนะครับผมอันนี้แถวๆบ้านพี่แว่นเลยพี่แว่นก็มาครั้งแรกด้วยนะเนี่ยมาเจอน้องในร้านเกมว่าเฮ้ยพี่แว่นนั่นคีรอสคีรอสคีรอสนะในตำนาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับวันนี้ เอามาไอรีวิวสดๆให้ดูนะฮะตอนแรกว่าจะทำเป็นไลฟ์ Facebook ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายชัดๆดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผมโอเควันนี้แว่นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เขาหมด หัวใจ